สวัสดีครับ อี พี สองครับผมลาบปลา
หน้าปลา
วิถีชีวิตอีสานเถื่อนครับผม
ครับ
ครับอบตมีดครับ
อีสานเนี่ย สุดยอดละ
เฮ้ยว่าแต่มีที่หลังว่า
อบตซิ่งครับอบตซิ่ง
โอ้ยล่ามปากแค่
โอต่อสิ่งโอต่อสิ่ง
วิถี
ตอนซิ่ง
วิถีชีวิตครับอีสานเถื่อน ลาบ ฮะ
แล้วมันเอา
เสียวัด
ไปเล่น
ครับ
อันนี้อันนี้ลาบไปยังครับเนี่ย
ถ้าในลาบก็ฟักซื่อ
ลาบฟักไปยัง
มาใช่ไหมกินแล้วเนี่ย
ฟักเขียงครับ
ฟักเกียงครับฟักเกียง
ดาดยังไง
ว่าไปยังนะไปยัง
ปะปะอย่างวะ
บัวมาหน่อย
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนอ๋อ
มา ปลาปากหน่อย
ฮะ
ปลาปาก
ปลาปากว่ะ
เออปลาปาก
อ๋อ
ภาษากลางเอิ้นปลาตะเพียนครับบ้านเฮาเอิ้นปลาปาก
ปลาปาก ภาษากลางเอิ้นปลาตะเพียน ภาษาบ้านเอิ้นปลาปาก เออเอาอันเอาจมูกหมาใส่น้ำในจักตอนน่ะ <laughs> มันดมมีไร
นี่ว่า นี่ไม่
เอาติดอย่างนั้นนะอยู่ตรง
ว่าไปเอามาสิจะหาหน่อยมาหน่อย
ครับต้มน้ำไว้ ปลาปากครับฟักแล้วเรียบร้อยแล้ว เสียพดมาอีกครับ คนนมปลาผือ นายยศนะครับ ปลานิ่นครับปลานิ่น ย่างปลานิ่น ย่างแซ่บครับเหมือนครับบักแดดเดียวก็นอนท่ะ นี่บักนี่บักสองแดดบักนี่ เดี๋ยวถามมึงตอนน้ำด้วยครับบัดนี้ เดี๋ยวจะมึง ครับขั้นตอนต่อไปเอาหมูแดงครับผม
เอาเดี๋ยว
หมูแดงครับหมูแดง จาก พี่พลครับ
เทปไหนเทปไหน
เซฟพดคนนมปลาไหว โอ้โอ้เออเออเออ
มามา
เออเออ โอ้
โอ้ยตายกูยังมากินได้วะ
ตาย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 
จวดเลยจวดเลย
สุดยอดเลยว่ะ
เอาเลยเลย
โอ้โห
เด็ดเอาเลย
คันคันคันเอาน้ำบอกคันเอาน้ำบอก
เด็ดอยู่เนี่ย
ฮะ
เอาไปเยอะ
ใช่ไรปะนี่วะ
แม่น
เอาดิเอาดิ
เอาทีมบ่
ได้ได้
เอาทีมบ้ายังเราจะกินอยู่เนี่ย
เอาหวังให้กินบ่ได้เวียด
เออขัน
โอ้โห
ได้ได้ได้
เลยขันเลย
คันได้ก่อนคัน
ได้ได้ได้เดี๋ยวขันเอา
พอดีพอดีพอดี คันออกคันคันเอาน้ำหนอกอะได้แล้ว
พอดีพอดี
ปล่อยปล่อยมันไตออก
นายโหดป่ะ
ไม่ไต่อะ ปลาพอดีนะ
โอ้
ไป
ใครอะไรวะ
เขาลง
ตายแห้งตายแห้ง โทรไปขันหุ่มคน
เดี๋ยว เอาคนเดียวออก
มันจะเขาบรรยากาศนะ
เอาเลย
นี่ครับ ขันเอาน้ำบอกขันมดแดง
ขันน้ำเอา สมไปเลย
สูตรได้เนี่ย
สวดสวด สวดปรุง
ช่วยเป็นบ้าน
สูตรบ้านๆฮะ
สูตรบ้าน สูตรบ้านครับ
สูตรบ้านอืม
เมื่อไหร่บ้านมันหลาย
ขันออกจากน้ำเลยคุณ จน
ขั้นจน
จนมันเป็นผงนะ
น้ำเดียวเอาให้เป็นหก
น้ำเดียวบ้านเนี่ยน้ำเดียวก็เหนียวตัว
บอกว่าโคตรขั้นแต่น้ำออกก็คือนะ
อ๋อ
ก็ไปปรุงเลย
สุกแล้ว
ขั้นน้ำเดียว
ป่ะ
แซ่บเดียวแบบนี้
จ๋าจะได้ที่ไหม เอาเลยเอาเลย
ขันน้องก็จะขันเอาน้ำมันออกครับมัน ขันหุ้มคุณปะ ไหนไปหุ้มไหนหุ้มดีกว่าปะ แดดร้อน
ลืมขายมาเดี๋ยว
ถามถามโตมึงนะคุยกันได้อยู่สองคนมึงนะ
เอิ้นเขาแก้อันนี่เนี่ยเนี่ย
นิดหน่อยเรื่องนี้ลูกคิดว่าเฮ้ยมึงที่บอกเนี่ยนี่ไม้หัว
เดี๋ยวจะมาตอนคันเดวนะครับ
มาแม่
เริ่มต้นครับ
ชูรสชูรส
เอาวัตถุดิบไม่ยังนะครับ
ชูรสครับ
ชูรส เอาพวกนี้แหละ
ใส่ชูรสลงไป
ชูรสลงไป
พริกผง
พริกผงครับผม โอเค
ระวังปิวใส่ตาเลย จาน
ลมลมแห้งลมแห้ง
มากินเขา
พริกผง
หนาวอะไรยัง
เดี๋ยว
มักเผ็ดก็ใส่หลายหลาย
เออ อันนี้ส้มแล้วนะครับส้มบักส้มมดแดงแล้ว อันนี้ยังครับ
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วครับผม
ใส่ลงไป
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 อืม นี่เยอะนะครับ
น้ำปลาหน่อยนึง
น้ำปลาครับหน่อยนึง พอปลาครับอันมดแดงก็เริ่มนัวแล้ว เอาข้นบาน
เอาเลยว่ะ
อันนี้อันนี้มันซุปมดแดงได้ไหมบ่ครับ
ซุปมดแดงนะครับ
อืม อือหือผงปัญญาดีแห้งว่ะ
เอาครับใส่ผักครับ
ใส่ผักผักไม่ยังนะผักยังครับเนี่ย
เอ่อหอมรวมครับหอมรวม
หอมรวม
ใส่ลงไป
หอมรวม
ใส่บดด
เอามีแต่หอมเปรี้ยวบ่
อืมต้นหอมมั้ย
หอมเปรี้ยวก็ ต้นหอมมันโอเคครับทำเป็นกระแซบ กินสีสันอืมกินข้าวคั่วร้อยห้อยมาเลยนะ
หอม
หอมเลยหอมเลย
หน้าตามันก็จิประมาณนี้แหละครับ
มาเลยลองชิมมั้งลองชิมมั้ง
เอาไหมลองชิมไหม
คุณน่ะว่าคุณเนี่ยคุณ
ชิมอยู่วะแซ่บอ่ะ
บ่ชิมชิมอะไรกะว่าข้ามไม้ใจวะ จังเป็นจังคือนะ
อ๋อจังมันจังอ่ะ
อือหือเป็นยังไง
สุดยอดครับ
สุดยอดครับ
อือหือ
ต้องต้องต้องเอาใส่จานมั้ง
อร่อย
สุดยอดสุดยอดครับ
พอดีเลยว่ะ
พอดีเลยครับ โอ้โหสีสันสีสันครับ
ที่ร้านแก้ว
ผงเป็นผงมาว่ะเนี่ย
โอเคครับ
เรียบร้อย
โอเคครับ จะสีประมาณนี้นะครับ อืมชิมเหมือนกันนะปะ
แซ่บอยู่เลยดูดูลอง
อืม
เฮ็ดได้ต้มได้
แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ ครับผมผมครับ